นี่ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูทีมงานครับ ครบรอบมาลงแปลงนี้อีกแล้วครับ ที่ลมๆนะครับ แต่วันนี้มากันแค่สองคันครับ มาลงมาปั่นได้หน่อยนะครับ ก็โดนแล้วนะครับ ครั้งแรก ติดครั้งแรกครับ เดี๋ยวมาลากโซ่ดึงกันนะครับ น่าจะติดอกรอยรถเกี่ยวนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะติดหรือเปล่าครับ นี่ครับ มัดโซ่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองดึงนะครับ มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวแกะโซ่ออกครับผม เดี๋ยวมาคอยดูต่อไปนะครับ ว่าจะติดตรงไหนอีกครับผม นี่ครับ ก็หลังจากดึงขึ้นแล้วก็เริ่มถอยไปเรื่อยๆครับ มุมนี้จะลึกหน่อย จะลงไปเลยก็น่าจะติดนะครับ ต้องค่อยๆถอยไปเรื่อยไปเรื่อยครับ ก็ดูที่ว่าจะมีติดอีกหรือเปล่า คงไม่มีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ น่าจะมีอีกครับ นี่ดูน้ำก็เยอะ ไปดูกันครับ นี่ครับ ก็กำลังลงมาเก็บตรงหัวมุมนี้ให้เสร็จนะครับ เพราะว่าจะลึกไปตรงนี้ เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ก็สบายครับผม นี่เจ้าของนาก็ลงมือเองเลยนะครับ ดูความลึกที่เนี่ยรถไฟแทบดับเลยนะครับ นี่เดี๋ยวอีกหน่อยก็เสร็จครับ โกลบไปโกลบมา ก็ติดลึก สังเกตดูจากตาลปัตรขึ้นก็รู้แล้วนะครับว่าตรงนี้ ลม แดดก็เดี๋ยวออกเริ่มหุบครับ ไม่รู้ว่าเย็นนี้ฝนจะตกหรือเปล่า โอ้อีกคันอยู่นู่นนะครับ ทางนี้ก็ย้อนแสงหน่อยครับผม ไปดูคันนั้นบ้าง มาได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะซูมดูใกล้ๆสิ ดูหน้าคนขับบ้าง นี่หลุมตรงนี้ครับ ยังมาได้นะครับ ถือว่าเบากว่ารอบที่แล้วเยอะเลย รอบที่แล้วเนี่ยติด โอ้โห ไม่กี่ครั้ง นี่ จะไหวหรือเปล่า จะไหวหรือเปล่า หักออกเลยนะครับ นี่ครับ เริ่มลงมือครับ ปึ๊บ ไป แค่เนี้ย โอเคครับ ดึงขึ้นมาจากฝักได้ก็แกะโซ่ แล้วก็ทำงานต่อครับ เดี๋ยวติดเดี๋ยวก็ดึงอีกครับ ไม่มีปัญหา แต่ถ้าติดสองคันน่ะเป็นเรื่องแน่ครับ ต้องหาคันที่สามมาอีก ทีมงานก็ติดธุระนะครับ ไม่ว่าง เหลือสองคัน ต้องช่วยกันไปครับ ติดตามกันต่อไปครับ นี่นะครับผม ก็เก็บข้างล่างมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่ตรงนี้ เดี๋ยวปั่นอีกนิดนึงก็เสร็จ เดี๋ยวขึ้นข้างบนครับผม วันนี้ก็น่าจะไม่มีติดแล้วนะครับ เพราะหมดที่ยึดแล้ว หรือว่าตรงมุมนี้อีกหรือเปล่าครับ นี่ตรงข้างๆ ครับนะ แถวนี้น่าจะมี เดี๋ยวไปรอดูข้างบนดีกว่าครับ เดี๋ยวตรงนี้ตากแดดนะครับ ร้อน เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบน เดี๋ยวยังไงก็ซูมมาน่าจะถึงนะครับ